จะไปนั่งข้างนี่
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Ghostface part 2เดี๋ยวอีกแล้วเหรอวันนี้ผมจะมา WhatsApp
ไปพี่
ลุยเลย
เริ่มเกมมาให้ไปเฮ้ยเอาวะคนไหนดีคนไหนดี
ซึมเลยซึม
สองคนอยู่ด้วยกันคนหนึ่งอยู่ตรงนู้น
หุยเองหุยเองหุย
เอาคนเดียวดีกว่าเนาะ
หุยใหม่หุยเก่า
หุยใหม่
<laughs> เก่งเก่ง โอ้ไกลซะด้วย เขาเห็นปะวะ
มา
ชิบหายแล้ว
พี่
<laughs> ตกใจตกใจ
พี่เจ โอ้โหพี่ เมาผมหลุดมือเลยพี่
What's up
ถึงกับเมาส์หลุดมือเลย
เจ้าเมาผมหลุดมือเลย
เฮ้ยน้องพีน้องพีต้องมาจูเพราะพี่โดนตัวกระปัง
ดึงหลังดึงหลัง
จ้าเอ๋เหรอ
เฮ้ยเขาไปเครื่องผู้พี่
เฮ้ย
เขาไปเครื่องผู้พี่
จะเองตัวเอง
ไม่สนไม่สน
ไล่นั้นดีกว่าไล่จิว โอ้ย
มาปะ
อยู่ในห้องน้ำ
What's up พี่เอฟ
ติดขึ้นดักฟังแล้ว
ซ้ายพี่เอก
เฮ้ยมันมานี่ไงมันมาสายกู
ไหนพี่คือตัวไหนอะเฮ้ยพี่
เฮ้ย
พี่
What's up man
นั่นไงติดเครื่องดักฟังแล้วดูดีๆดูดี
เชี่ยเมาส์ผมหลุดมือสอง
ๆรู้เรารู้หมดเรารู้หมด
What's up bro
รอบแล้วเนี่ยพี่
เรารู้หมดเรารู้หมด อันนี้เรารู้หมดแถวนี้
ผม
แถวนี้ดงกู
ไล่เลยไล่เลย
แล้ว
แต่ยากปะ
อุ้ย ดักฟังอยู่
โอ้
อุ้ยมัน
หายเห็นแล้วว่ะพี่
ทำลายเครื่องแล้ว เวแล้ว
เขารู้ว่าเราดักฟัง
เวแล้ว เวแล้ว
ที่ไหนพี่เขาอยู่แถวพี่ปะ
ขอทราบข้อมูล killer ครับว่าเขาอยู่ไหน
มันกำลังยุกนั่งยุกนั่งกับกูอยู่ตอนเนี้ย เอ้า
What's up?
โอ
ต้องไปก่อนไม่งั้น้แน่เฟสสอง
เล็บยาวจัด
เอ้าเชี่ยเอ้า
What's up bro? พี่เอง <laughs> แล้วไม่มีใครไปช่วยพี่เอฟจริงเหรอ
พี่ไปช่วยเลยฮะ
โอ้จังหวะแบบสวบแล้วแบบปลายมีดพอดีอ่ะ
ใช่ผมช่วยพี่ซ่อมเลย
พี่เอก
ให้เขากลับมาปะพี่เอกเอ้ยพี่เอฟ
กลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้วชัวร์
ปลอดภัยมาก
เฮ้ยพี่เอฟเขามาจริง
เออปลอดภัย
พี่เอฟเขาตามพี่นะ พี่เอฟเขาตามพี่
นี่เนี่ยผมอยู่ให้พี่ด้วยกระเป๋ายาเนี่ย
เฮ้ยเอาวะ
โอ้เราช้าจัด
จะซ้ำผม
What's up?
เฮ้ยให้เล่นก่อน
เฮ้ยเฮเลนก่อน
อะไรคือเครื่องพี่เจมส์ใช่ปะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไหวพี่เอฟไหว
มันเห็น
ติดเครื่องดักฟังนี้กัน
แกล้งพี่เอกดีกว่า
เปิดแล้วเปิดแล้ว
แล้วโอ้ยสวยเลย
โอ้ย
นี่หัวทิ่มไปก่อน
ช่วยได้ช่วยได้
เครื่องนี้ช่วยพี่เอฟได้ใช่ไหม
หนึ่งดอก ยังคงหลบอยู่นะอันนี้
รีวิว
เครื่องนั้นมีคนปั่นเครื่องนั้นมีคนปั่น อ๋อเครื่องไกลซะด้วย ถึงปะวะ อาจจะไม่ทันแต่ว่าได้
หายไปแล้ว
คนปั่นน่าจะเจ็บอยู่นะ
ผมเอาสุดไงผมเอาสุดผมเอาสุด
ไม่สน
ฝากเครื่องผมด้วยพี่
What's up? What's up? What's up พี่บราวไอ้ไม่ใช่พี่บราว พี่สปอนบ๊อบ พี่ผี ตรงนั้นมีหนึ่งคนเหรอ เฮ้ย
เหมือนเครื่องตรงกลางพี่เอกจะได้เรื่องอยู่ปะ
เฮ้ยมันย่อมันย่อมันย่อ
เรื่อง
เฮ้ย
เอ้ย
ก็รู้นี่ว่าเขาย่อแล้วพี่ร้องทำไมพี่เจมส์
เชี่ยมันดีมันไม่กระชากหลังผมแม่งมาข้างหลัง
What's up bro พี่เอกปั่นเครื่องนี้อยู่พี่เอกจ้า
เหมือนเครื่องกลางยังคงมาอยู่
ไอ้เหี้ย
อ๋อ ปั่นเก่งเกินปือมุ้ย
เหมือนจะใส่พี่นะอันเนี้ย กูจะโดนใส่แล้ว
พี่เอกน่าจะไปปั่นเครื่องเดิมได้เลย ไปแกล้งดีกว่า ไม่เรา ปล่อยพี่เอกไปก่อน โอ้ยเสร็จจริงด้วย
ไอ้หลังเขาหลวงพี่
โหพี่เจมส์เฮ้ยเหี้ยอะไร
เจ๊เครดิต
มีจริงมีจริง
เอาวะ โอ้ย ไม่รู้จัก add-on เราซะแล้ว add-on เราสามารถที่จะกระทืบไม้แล้วเอ้ยเดี๋ยวไฟฉายยี่ห้ออะไรพี่เอฟ
แล้วขวาอีกทีขวาอีกทีมีเครื่อง
ช่วยด้วยพี่โดนปลด
นี่
เฮ้ย
กำบัง
เราวิ่งมากันหมดเลย
อะไร
ช่วยพีเอฟแล้วช่วยพีเอฟแล้ว
เอา
แทงให้แล้วแทงให้แล้ว
ไปหาตู้อยู่อะเจอ
เนี่ย SR ไปหนึ่ง
โอ้ แต่ละคน
เฮ้ย
แต่ละคนนะ
หาเครื่องซ่อมไม่เจอ
เขานั่งลงเขานั่งลง
เฮ้ย
นั่งลง
พี่
นั่งลง
มีเครื่องในห้องน้ำที่ซ่อมได้คนเดียวอ่ะพี่เอฟตรงพี่อ่ะใช่ปะ
ใช่เหรอเขาอยู่น้องพีปะ
ใช่เขาอยู่กับผม
เรื่องนี้ผมใส่สุดผมบอก
เฮ้ย
พี่เอก พี่เอก
ใช่เหรอเนี่ยเอ้ยอ้าว
เขาไม่เห็นนี่
คืออะไร
พี่เอกเขาเห็นแล้วเปล่า
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วนี่เห็นแล้ว
ต้อมต่อ ต้อมต่อเว้ยต้อมต่อเรื่องนี้แหละ
สนุกสนุก เพียงทำอะไรอ่ะ
งานงอก
พี่เจมปั่นเลยพี่เจม
พี่เจมแขวนใกล้นะพี่ระวัง พี่เจมเครื่องดีคอยนี่เครื่องดีคอยพี่เอฟซ่อมอยู่พี่เอฟซ่อมอยู่
มาแล้ว
40 เปอร์แล้ว
โอ้โหทันด้วย
30 เปอร์แล้ว
สวยพี่สวย
ไล่ใครอยู่อะ
ไล่กูไล่กูไล่กูแต่กลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้ว
ชิปไปไหนแล้วนั่น
ดีคอย
ต้อมต่อแล้วผมก็ซ่อมต่อไง
นี่ดีคอยนี่ดีคอย
50 เปอร์แล้ว
นี่ก็ปั่นอย่างเดียวเลยครับฮัลโหล
ไล่ใครอยู่
ไล่ไล่กู
ไล่พี่เจมอยู่
ไม่ไล่แล้ว
เขาทืบเครื่องพี่เอกเขากลับมานะ
เอก
ซ่อมต่อ
เทรดนะเทรด
ได้เลย
ผมก็ซ่อมต่อไง
พี่เจมมา regroup กัน
70แล้ว70แล้ว
โอ้โหยังจะทัน
อุ้ยนิดเดียวนิดเดียว
ทำไมที่เขาไม่
และผมก็ซ่อมต่อไง แม่พี่กำลังกวนตีนมันอยู่ซ่อมเรื่อยๆ
พี่เจมเข้ามา
พี่อยู่ตรงไม้อะ
มันย่อนะมันย่อมันย่อ
โอ้โห
ตาย
เฮ้ย
เอาแล้วมันไม่ดึงอ่ะโอ้โห
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
99แล้วเครื่องนั้นน่ะ
เดี๋ยวไปแตะพี่เอกก่อน
พี่เอฟอยากรีบนอนโอ้โห พี่เอฟอยากรีบนอนทำไม อยากรีบนอนไม่บอกกันเลย
พี่เอฟเขาไปไหนแล้วพี่เอฟ
เขาอยู่พี่แล้ว
กดผิดกดผิด
ซ่อมเลยซ่อมเลยซ่อมเลย
ตรงนั้นคือดีตรงนั้นคือเครื่อง99เหรอ มา
ใช่
ไม่มันมีเครื่อง99อยู่ในห้องน้ำ
เฮ้ย
โอ้โห
สุดยอด
นี่ไงพี่เจมมาไฮไลท์ YouTube พี่เจม ไฮไลท์ YouTube บอ พี่พี ไหนวะ
เฮ้ย
เอ้า
หาแล้วไม้ไม่ล้ม
เวรละ
เฮ้ยโอ้โหทีมเวิร์กของตีนี้สู้ไม่ได้จริงๆครับ
มาแล้ว
ผมซ่อมผมเปิดเครื่องนะพี่
ไปเลยไปเลย
สุดจัดอะ
เปิดแล้วนะ
มาพี่
วาย
ติดเครื่องไปแล้ว
กูอยู่ฝั่ง ใครร้องอ่ะพี่เอฟเหรอพี่ไปไหน
แล้ว
ไม่กูร้องเมื่อกี้
เครื่องเสร็จ
พี่เอฟรออยู่ตรงนั้น
ไปเลยพี่ เขากลับมาแล้ว
พี่อะไรวะ
ยังไง
ว้าว พี่เปิดประตูออก
พี่
ไฟแดง
โนวันนะโนวันระวัง
โอ้
เขาย่อนะเขาย่อเขาย่อเขาย่อ
โอ้แล้วเพื่อนเรื่องเซียน
เออลงมาเกิด อะไรพี่ผมไม่รอดแล้ว
เดี๋ยวเอฟ ลองเราไปช่วย
มีเหตุผลอะไรที่กลับมาตรงนี้วะ หรือมี Nurse Calling วะ
นั่นน่ะเนี่ย
ชิบหายแล้วปลดกำบัง
พี่เจมส์
เดี๋ยววิ่งไปก่อน ฉีกเอาไว้พี่เอกเปิดประตูอยู่ปะ
เปิดอยู่เปิดอยู่ หลังถังขยะ
ไล่ผม
เปิดแล้วเปิดแล้วเสร็จแล้วสามลูกเนี่ยสามลูกเนี่ยสามลูกหนึ่ง
มันหลงมันหลงมันหลง
ไม่ทัน
โอ้
พี่เจมส์เขาไล่พวกผมออก
ขอตีเบรกหน่อย
ไอพี่แทงได้หนึ่งครั้งอ่ะ ไม่มีละ
ไล่ไม่สุดเขาไล่เราออกไม่สุดเหรอพี่เอกเราดื้อ
อยู่
พี่เจมส์เขาดักอยู่หน้าประตู เขายังอยู่หน้าประตูอยู่แบบเดินวนอยู่ไม่รู้ไปไหนแล้วมองไม่เห็นแล้วนะ
รอกำบังหมด
ผมมองไม่เห็นแล้วนะ เขา
นั่งอยู่นั่ง
นั่งอยู่ถังขยะหน้าประตูพวกผม
กำลังนั่ง
อยู่เนี่ย
ใช่
หลบซ่อนอยู่หลบซ่อน
โอ้มาตีเจมป้าบ
ตรงหลังถังขยะ
<laughs> จะไปนั่งข้างนี่ <laughs> ไปนั่งข้าง
แอบมอง ซุ่มโป่งนะเราอะ
หลอนจัด
<laughs>
โอ้เอฟมาตั้งแต่เจนโอ้ขาดหนึ่งอะ
สนุกอะ
อืม
ดิอ่ะนอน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 
ได้คูณ 2ไงจาก
นอน
นอนไม่ได้ stream นาน stream โอ้โห
อย่าลืมไปติดตามพี่ๆกันด้วยนะครับบ๊ายบาย
Ghostface ที่เคยอยู่ในคลิปพี่คลิปหนึ่งวันนี้เขาเจอสนุกมาก เกมสุดท้ายเมื่อกี้เหรอ GG ครับไว้มาเจอกันใหม่นานกลับมาเล่นทีนะเดี๋ยวโดนสนุกที่เจอ Ghostface อะเพราะว่าแบบว่าจะหลอกเพื่อนได้ดิหลอกเพื่อนได้แบบว่าเฮ้ยต้นเกมมาหวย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 โอเคเพื่อนจะได้แบบว่าโอเคไม่มีเสียงหัวใจอะไรแบบแต่พอเจอ <laughs> Ghostface แบบจะถึงหลังนี่มันจะสะดุ้งกัน อันนี้คือสนุก